พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
สำหรับตำบลวังมหากรที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรพสตวังรอสำหรับตำบลวังมหากรเนี่ยเหมือนกับเป็นพื้นที่ที่บางส่วนเนี่ยอยู่ขอบบึงบรเพชรเลยแล้วก็มีบางส่วนเข้าไปอยู่ในบึงบรเพชรเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นรอยต่อและเป็นพื้นที่สำคัญสำหรับปีนี้เนี่ยบึงบรเพชรเรามีความอุดมสมบูรณ์นะครับสังเกตจากบัวที่เกิดขึ้นนะครับในเขตตำบลวังมหากรโดยเฉพาะแถววังรอก็มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ย ตามนโยบายของท่านผู้ว่าจังหวัดที่จะพัฒนาจังหวัดให้ตามรูปแบบ บี ซี จี โมเดล เพราะฉะนั้นนะการที่จะทำให้การพัฒนาอย่างยั่งยืนมีความอุดมสมบูรณ์จึงเป็นหัวใจเราต้องมีการเก็บกวาดขยะหรือสิ่งที่เกิดความไม่เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้ก็จะเน้นไปที่การปรับปรุงให้เกิดความเรียบร้อยสะอาดสวยงามเก็บขยะที่หลงเหลืออยู่ สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องเกี่ยวกับสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่รองรับในการให้การบริการประชาชนด้านสุขภาพพลานามัย ว่าผู้คนมาติดต่อต่างๆนานามากมายรวมทั้งเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานเนี่ย ถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีสะอาดสวยงาม ก็จะทำให้สุขภาพจิตที่ดีทั้งคนติดต่อทั้งคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยก็จะทำให้บึงบรเพชรของเราสะอาดสดชื่นสดใส แล้วก็เกิดความสมบูรณ์สมกับเจตนารมณ์ที่เราจะต้องช่วยกันอนุรักษ์ให้บึงบรเพชรมีความยั่งยืนตลอดไปครับ
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา